กราบสบายดีเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสีบ้านสวนเด้อเนาะอะ มื้อนี้ก็เสียงจะเบาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า เราบ่ได้ใส่ไมค์นั่นเองเนาะแล้วก็ <laughs> มื้อนี้อ่ะ ก็น่าจะแปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า ยังบ่ทันอาบน้ำนั่นเอง <laughs> อ่ะ สาวสีก็จะมาตอบเนาะตอบคำถามว่า เป็นหยังสาวสี เปิดบัญชีลาวแท้ๆเป็นหยังคือเลือกเก็บเงินบาทไทยเนาะอ่ะสาวสีก็จะมาตอบ เพราะสาวสีทำงานอยู่ในไทย เก็บก็เก็บเงินบาทของไทยเนาะ มันก็ ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็คือถึงจะเปิดบัญชีลาวแต่ก็ต้องเก็บเงินบาทเพราะว่าเวลาฝาก เงินมาก็ฝากเป็นเงินบาทนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> แล้วก็ อ่ะเว้ายาวไปอีกหน่อยหนึ่งก็คือ หลายๆคนก็คือสิรู้เนาะไปตาม ห้างตามร้านค้าบ่ว่าจะเป็น ในเมืองหรือว่า เขตชนบทก็จะเห็นแต่ สินค้าไทยเต็มทั้งเบิดเลยเนาะ และก็ เอ้าเต็มก็เป็นหยังเพราะว่า แม่ค้าชาวขายเนาะที่ ที่เพิ่นเอาสินค้าเนาะที่เพิ่นเอาสินค้าของไทย มาขายเพิ่นก็จำเป็นต้องอยากได้เงินบาทอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นนำเข้า นำเข้าคือแบบสินค้าไทยเนี่ยนำเข้ามาจากไทยไปซื้อจากฝั่งไทยมาขายฝั่งลาวเพิ่นก็ รับเงินบาทเนาะซื้ออยู่ไสเขาเจ้าก็รับอยู่แล้วเงินบาทเนาะถึงจะประกาศมาว่าเอ้ย บ่ ให้ อิหยังวะรณรงค์เนาะให้ใช้เงินกีบแต่เขาเจ้าก็ต้องเอาเงินบาทคือเก่าเพราะว่าบาง บางคนลาวบางคนก็อาจจะพกแต่เงินบาทคนที่ทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะพกเงินบาท พอเอาไปซื้อ แม่ค้าเขาก็บางร้านก็จำเป็นต้องรับอ่าเงินบาทคือเก่าเนาะเพราะว่าถ้าบ่รับเขาเจ้าก็อาจจะบ่ได้ขายสินค้านั่นนี่นะทุกคนเนาะเพราะว่าคนที่ไปซื้อก็ อ่าพกเงินบาทนั่นนี่หั้นนะอ่ะ เนาะเพราะว่า ถามมาว่าเป็นหยังสาวสีคือเก็บเงินบาทเนาะ <laughs> ตามนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะ ที่สาวสีบอกไปเลยเนาะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งก็ ค่าของเงินบาทนี่ก็สูงเนาะ พอเอามาแลกในอ่าฝั่งลาวก็ถือว่าได้หลายเนาะจากเมื่อก่อนอ่าหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทของไทยเนาะแลกเป็นเงินกีบก็ได้แค่ สองแสนห้าสิบพัน กีบเนาะแต่ตอนนี้แบบ กายเลยเป็นหลายเท่าตัวเนาะก็คือ หนึ่งพัน บาทของไทยตอนนี้ก็คือได้ หกแสนห้าสิบพัน กีบเนาะก็ถือว่าไผมีเงินอ่า หนึ่งหมื่น ก็คันไปแลกนี่ก็โอ้ยได้ตั้งหลายล้านเนาะ <laughs> ได้ตั้งหลายล้านคือเป็นเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเนาะอ่าที่ที่จริงก็เงินแค่ หนึ่งหมื่น เนาะ <laughs> หนึ่งหมื่น บาทของไทยอะนะคันว่ามาแลกแบบอ่าจะไปไปเที่ยวลาวในนี่นะก็ถือว่าเป็นเศรษฐีเลยเนาะได้หลายล้านนะและก็อย่าว่าแต่เงินบาทเนาะขนาดข้าวของก็ยังใช้ของไทยเนาะสำหรับส่วนตัวของสาวสีเองเด้อเนาะเพราะว่าของไทยมันก็มีคุณภาพกว่าเนาะแต่อันนี้ก็บ่ได้มาแบบอ่าเปรียบเทียบหรือว่าบูลลี่หยังเนาะเพราะว่ามันก็เห็นเห็นอยู่แล้วเพราะว่าตามร้านค้าเนาะนอกๆก็ยังยังมีแต่ของไทยทั้งนั้นเลยเนาะทุกคนเนาะเวลาไปซื้อมันก็อันนั้นหั้นนะทุกคนเนาะกะบ่ต้องเว้าหลายเนาะ <laughs> เพราะว่าในส่วนตัวกะมักจะเก็บอันเป็นเงินบาทอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่ในไทยอยู่แล้วหั้นนะมื้อนี้ก็จะลมๆหน่อยหนึ่งเนาะสาวสีก็บ่ได้เว้าหลายก็จะไปอันจะไปลงสวนอันนี้เดี๋ยวจะให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะนะว่าหลายยังบ่ได้อาบน้ำเลยนะทุกคนเนาะไปอ่าสาวสีก็มาอ่าตอบให้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าว่าเป็นหยังเปิดอันบัญชีลาวแท้ๆคือเก็บเงินบาทของไทยเนาะกะสาวสีก็ขอชื่นชื่นชมอันคนไทยแล้วก็แบบเป็นเงินบาทนั่นนี่เนาะแบบว่าของของเขาเจ้าก็แบบว่าแข็งแกร่งแรงเนาะจั่งใดก็อย่าเนาะฝากทุกคนที่แบบเข้ามารับชมก็อ่ากดติดตามไว้แล้วก็กด Subscribe ไว้เนาะเพื่อบ่พลาดทุกๆคลิปของสาวสีเนาะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี